โรงเรียนนางามแก่นลำดวนวิทยา ตั้งอยู่ที่บ้านนางาม หมู่ที่ 6 ตำบลโนนสูง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครู 9 คน นักเรียน 133 คน โดยมีนายสวาทน้อยเสนาเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนได้จัดระบบงานภายใต้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารออกเป็น 6 ระบบดังนี้ ระบบงานเกษตรในโรงเรียน ประกอบด้วย 10 กิจกรรม ดังนี้ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมูป่า เลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงโคพื้นเมือง เลี้ยงไก่พันไข่ ผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์ ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกกล้วยน้ำว้า ปลูกไผ่เลี้ยง ปลูกพืชสมุนไพร โดยมีส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดกาฬสินธุ์ให้คำแนะนำด้านวิชาการกับโรงเรียน ระบบเมนูอาหารกลางวันนักเรียน โรงเรียนจัดเมนูอาหารกลางวัน สัปดาห์ละ 5 วัน โดยใช้ผลผลิตการเกษตรในโรงเรียน ผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียนสู่อาหารกลางวัน นักเรียนได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ ตามหลักโภชนาการ นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดี มีน้ำหนักส่วนสูงได้เกณฑ์มาตรฐาน ระบบงานสหกรณ์ในโรงเรียน ได้เข้าร่วมโครงการเผยแพร่ความรู้เรื่องสหกรณ์สู่ชุมชน ในปี 2556 โดยสอดคล้องกับการจัดการศึกษา และการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ในโรงเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ ระบบงานเกษตรสารนิเทศ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ประสานงานขอความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับข้อมูลข่าวสาร หนังสือ เอกสาร วารสาร สิ่งพิมพ์ ซีดี อย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีมุมหนังสือ เอกสาร วารสาร สิ่งพิมพ์ ด้านวิชาการเกษตรภายในห้องสมุด มีการเผยแพร่ความรู้เรื่องการทำน้ำพริกปลาดุกย่างสามรส ระบบงานครอบครัวผาสุก โดยจัดกิจกรรมครอบครัวผาสุก ให้ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน เข้ามามีส่วนร่วม ด้วยการนำผลผลิตที่ได้จากการเกษตรในครัวเรือน มาจำหน่ายให้กับสหกรณ์โรงเรียน มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระบบเครือข่ายชุมชนรอบโรงเรียน โดยประสานสัมพันธ์กับชุมชน ในการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ และเรื่องอาหารปลอดภัย โดยรับซื้อผักปลอดสารพิษจากชุมชน มาประกอบอาหารกลางวัน และได้รับรางวัลชนะเลิศ ระบบงานเครือข่ายชุมชนรอบโรงเรียน กิจกรรมด้านอื่นๆ เช่น โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีสีตำบลโนนสูง โรงเรียนจัดกิจกรรมบูรณาการ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเหรียญทอง โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนห้องสมุดดีเด่น รางวัลนักเรียนดีเด่น และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ให้เข้าร่วมโครงการขยายผล การเพิ่มศักยภาพระบบงานเกษตร ภายใต้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายอนันต์ผู้สิทธิกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 10 และเขต 12 เป็นที่ปรึกษาโครงการ นายสุวิทย์สุบงกฎ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานกรรมการ หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นกรรมการและคณะทำงาน แนวทางที่จะดำเนินการต่อไปคือ นำองค์ความรู้ขยายผลสู่ชุมชนรอบโรงเรียน ให้มีอาชีพการเกษตรที่มั่นคงปลอดภัย เพิ่มรายได้โดยการผลิตเกษตรอินทรีย์ โรงเรียนนางามแก่นลำดวนวิทยา พร้อมแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่การเป็นผู้นำโรงเรียนต้นแบบของโครงการขยายผลการเพิ่มศักยภาพระบบงานเกษตร ภายใต้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไป